สำหรับคลิปนี้ฝากด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะ ใครที่สนใจนะคะจะเป็นครีมเซรั่มกันแดดนะคะสบู่แล้วก็คอลลาเจนนะกาแฟโกโก้ก็ติดต่อได้นะคะที่ ไลน์ แอท ทีพีสกิน Official เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ติดต่อที่แอดมินได้นะคะ สำหรับ คลิปนี้ ยาวๆกันไปค่ะย่อๆ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแต๋น ชาแนล แล้วก็ฝากมนโอม ชาแนล แล้วก็น้องใหม่ไทเกอร์โอมด้วยนะคะแล้วก็ส่วนไลออนมนเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยไปกัน นะก็ฝากติดตามทุกคนเพราะว่าอยู่กับลุงอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เราก็จะลงคลิปน้อยๆลงหน่อยเพราะว่ามันทำหลายอย่างทุกคน <laughs> บางทีก็ลงไม่ทันบางทีก็ลงแบบมีจังหวะก็ลงรัวๆๆไปเลยเออมีจังหวะก็ลงรัว บางอันบางช่วงบางบาง ช่องทางก็แบบนานๆลงทีอะไรประมาณนี้นะ <laughs> แยกแยกแยกไม่ทันเท่าไหร่แต่ค่อยๆลงไปนะไม่ได้ไปปะละเลย ก็วันนี้เช้านี้นะคะ มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็คืออาป้าอาจจะลงรูปลูกๆเยอะหน่อยทั้งช็อตสั้นทั้ง TikTok ทั้ง เอ่อใน YouTube ด้วยนะ ก็เป็นคลิปที่เรารู้สึกว่าเราดีใจเราปลื้มใจที่ เอ่อลูกเนี่ยฟันฟันฝ่าอุปสรรค ปากคนน้ำลายคนแล้วก็เรื่องราวที่ มันสาหัสสากรรจ์สำหรับ ใจเขาตั้งแต่เล็กตั้งแต่ มาสี่ห้าปีก่อน จนถึงทุกวันเนี่ย นะ บางคนอาจจะแบบ อยู่ไม่ค่อยสุขทุกข์ในใจนะ ก็ป้าจะพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะสำหรับคนที่บูลลี่ลูกๆป้านะคะแล้วก็ เอ่อบางคนก็สกัดกั้นในการที่จะ เอ่อเขาจะเติบโตไปข้างหน้าก็เตรียมและเตรียมสกัดกั้นเออ จะแบบว่าเตรียมไป เอ่อ ทำลายความรู้สึก ของการที่เขาอยากจะทำสิ่งดีๆ นะให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับ ครอบครัว ได้ภูมิใจนะก็เตรียมนั่นคือคนพวกนี้เนี่ยคือคนที่ เป็นผู้ใหญ่ แต่ไร้ความคิด นะ ทำไมคุณบูลลี่ลูกๆป้าทั้งที่เขาตั้งใจเรียน ทั้งที่เขาไม่เกเร ทั้งที่เขาไม่ได้ไป สร้างเรื่องวุ่นวายหรือทำร้ายใคร ความคิดมันมีอยู่แค่นี้แหละ ความเปรียบความเปรียบเทียบก็มีอยู่แค่นี้ คือคุณไม่ใช่คนดีอะไรเลย นะถ้าคนดีเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนดีในสังคมเนี่ยนะ การที่เห็นเด็กๆนะ ตั้งใจเรียน นะ ไม่ได้เกเรไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครคุณควรสนับสนุน นั่นคือคนดีเขาทำกันและคนผู้ใหญ่ที่มีความคิดดีเขาทำกัน ส่วนคนที่ เห็นเด็กๆเขาทำสิ่งดีๆแบบนี้แล้ว คุณมาประชดประชันมาแซะมาแกะมาเกามาบูลลี่มาคัดค้านมาพูดทำลายความรู้สึก ของเด็กๆที่เขาต้องการที่จะพัฒนาตัวเองที่จะสร้าง ตัวเอง ให้คนที่เขารักภาคภูมิใจ ตัวคุณเองนั่นแหละ ที่ควรที่จะ คิดทบทวน ว่าสิ่งที่ตัวเองทำที่ตัวเองพูดเนี่ย มันใช่คนดีๆเขาทำกันหรือเปล่า อ่ะเด็กที่เขาก่อเรื่องราว เขาเรียกว่า เอ่อรุนแรงเยอะแยะมากมาย ทำไมคุณถึงไม่ไป บูลลี่เขาหรือ ไปติไปติงไปเตือนเขา คุณกลับมาทำลายความรู้สึกของคนที่เขาพยายามที่จะทำสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตเขา และก็คนรอบข้าง การที่ป้าเนี่ยนะไปงานปัจฉิมแล้วก็ถ่ายคลิปลูกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ แม่ ทุกคน อยากจะ เก็บความทรงจำ ดีๆไว้ให้ลูก ได้ดู ได้เก็บไว้ ในวันข้างหน้า คลิปแต่ละคลิปที่ออกมาเกี่ยวกับลูกเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงแม่ ถึงพ่อ ที่รักลูกมากขนาดไหน ความรู้สึกมันจะ เก็บไว้ในคลิปในอะไรปกติจะมีอัลบั้มรูปบางทีก็จะมีกล้องที่เป็นวิดีโอใช่ไหม สมัยก่อนสมัยนี้ก็อาจจะมีเหมือนกัน นะแล้วก็เอ่อ ใน ถ้าอย่างเพื่อนๆเขาก็จะเป็นแบบในเฟรนชิพในอะไรอ่ะแต่มันเป็นความทรงจำที่บางทีมันอาจจะเอ่อ ถ้าเราอยากกลับมาดูอ่ะมันบางทีมันก็ลืมมันก็หายมันก็อะไรหลายๆอย่าง เพราะนั้นเนี่ยการเก็บเรื่องราวหรือสตอรี่ ชีวิต ครอบครัว การ ที่ต่อไปวันข้างหน้านะจริงๆ หลายคนอาจจะมองว่าพี่โอมอาจจะแข็งๆ แต่ป้าเชื่อว่า หลายคนเนี่ย ให้โอกาส พี่โอมได้เปิด ความคิดใหม่ๆ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปนี่คือสิ่งที่เขาบอกตลอดแม้ถ่ายกับเพื่อน ถ้าไม่แบบท่านคุณครูบอกว่าถ่ายรวมกลุ่มหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย น้อยมากที่เขาจะถ่าย วันนี้มีภาพนี่ภาพกลุ่มเนี่ยเข้ามาให้ภาพแบบเนี้ย เขาจะมีแค่ภาพแบบเนี้ยถ้าภาพเดียวๆเนี่ย เขาจะมีน้อยบางคนก็เป็นอะไรที่ ไม่ชอบถ่ายรูป นะแต่ด้วยความที่ ความพยายามของแม่อยากให้ลูก เอ่อ เพราะว่าเข้าใจว่าเขาไปเรียนต่อที่มันสูงขึ้นเนี่ย เขาต้องเจอแรงกดดัน เยอะแยะมากมายมากกว่านี้นะ รั้วที่เขารั้วโรงเรียนที่เขาเรียนเนี่ยมันจะกว้างมากขึ้น นะเขาจะเจออะไรที่มันเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นก็เลยให้เขารู้ว่า สิ่งที่เขาต้องทำคืออะไร ที่ถ่ายคลิปเก็บไว้ อยากให้เขารู้ว่านี่คือความพยายามของแม่ที่อยากจะให้ลูกเนี่ยมีภูมิต้านทานกับโลกโซเชียล ถ้าเขาไปดูเขาไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้รับรู้ว่ามันมีทั้งดีและไม่ดี ให้เขาปรับ ก่อนที่เขาจะไปเจออาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ ก็เป็นความรู้สึกที่ แม่อิ่มอกอิ่มใจ อยากเก็บภาพดีๆสิ่งดีๆแล้วก็ เก็บ ความทรงจำไว้ให้ลูก ต่อไปในอนาคตก็เป็นความคิดที่ ปกติที่แม่ๆที่แม่แต่ละคนคิดกัน เอ่อ อาจจะมีแม่บางคนอาจจะไม่คิดก็ได้เพราะว่าไม่อาจจะไม่มีความรู้สึกที่แบบเออผูกพันกับลูกมากอะไรประมาณนี้ <laughs> เออหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ มองว่า เออเฮ้ย ไอ้ลูกเขาเรียกว่าอะไรถ้าจะบอกว่าลูกฆาตกรฆาตกรอะไรพวกนี้นะ ทำไมถึง เลี้ยงลูกออกมาแล้วเออลูกไม่เกเรนะเขาตั้งใจเรียนนะ ถึงไม่ได้ เก่งเป็นที่หนึ่งของใคร แต่เขาก็เป็นที่หนึ่งในใจพ่อกับแม่ อ่ะ เขาไม่ค่อยขาดเรียนเขาตั้งใจเรียนเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับกลับพร้อมพ่อพร้อมแม่ ตลอดเพราะพ่อแม่ไปรับ แล้วก็ เอ่อ ไม่ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไปเที่ยวเตะเตะ ไม่ต้องคอยให้พ่อแม่เป็นห่วง คือลุงกับป้าเนี่ยไม่ได้อะไรมากมายนะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ขอบคุณ ได้ขอบคุณที่ได้ขอบใจนะลูกขอบใจ สิ่งหนึ่งที่ลูกมอบให้นะไม่ใช่ไม่ใช่เกียรตินิยมไม่ใช่เอ่อเกรดการเรียนที่แบบอลังการ ดีเลิศประเสริฐศรี แต่เป็นสิ่งที่ เขาห่วงใยพ่อแม่ ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวมาสิ่งที่เขาทำให้พ่อแม่คือเขาไม่เคยทำให้พ่อแม่ลำบากใจแล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยเขา คอยภาวะพะวงเขาไม่สร้างปัญหา ให้พ่อกับแม่ แค่นี้ค่ะป้ากับลุงก็ขอบคุณ ก็คือขอบใจอีกสิขอบใจลูกมากที่สุดแล้วนะ มันทำให้เราไม่เหนื่อยมากจนเกินไป แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ เรารู้สึกว่าเขาเจอเรื่องราวหนักหนาสาหัสสากรรจ์มา สิ่งที่เขาทำคือ ความห่วงใยที่เขาอาจจะไม่ได้พูด หรือไม่แสดงออก แต่สิ่งการกระทำของเขามันรู้ได้เลยว่า พ่อแม่เจอปัญหาเขาจะไม่สร้างปัญหา ให้พ่อแม่ต้องหนักใจเพิ่มขึ้นมา อันนี้คือ ความ ภูมิใจของ แม่แล้วก็พ่ออย่างลุงกับป้า แค่นี้ทุกคน แค่ลูกเราคิดแค่นี้ เราก็รู้แล้วว่า เขา รักและก็ห่วงใยเราโดยที่ไม่ต้องพูดคำหวานๆหรือว่าเออ เขาเรียกว่าแสดงแบบ เคารพพ่อแม่นะ บางคนนี่ไหว้พ่อแม่ทุกวันทุกวันทุกคน ออกจากก่อนออกจากบ้านก็ไหว้พ่อไหว้แม่ พอออกพ้นประตูบ้านไป บางคนก็ ไม่ได้เข้าเรียนบางคนก็ไป ทะเลทลาย ถึงเวลากลับมาเย็นเอาไหว้แม่ ไหว้พ่อก็มี นะมันมีหลากหลายนะมันอยู่ที่ ต้นทุนที่เราอบรมสั่งสอนเขาและเราก็ เขาเรียกว่า อยู่กับลูกแบบ รู้ทันลูกด้วย <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะให้กับคนที่ เอ่อพร้อมที่จะบูลลี่ลูกป้าตลอด คือการที่ เอ่อ คนที่บูลลี่ลูกป้านะฝากไว้อย่างหนึ่งว่าการที่เด็กเนี่ยเขาตั้งใจเรียนเขาไม่เกเร เขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครเนี่ย ป้าเชื่อว่าคนดีคนที่มีความคิดดี เขาสนับสนุนนะ เยาวชนทุกวันนี้น่ะ นะจะมีอะไรที่มันดีๆเนี่ย มันน้อยมากนะมันน้อยตามสังคมตามยุคสมัยนิยม คลิปนี้ก็ คุยกันยาวๆไปแล้วกันนะคุยกันยาวๆไปแล้วกันจะได้เอ่อ เข้าใจ เขาเรียกว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ เมื่อวานนี้ก็ลงคลิปไปอีกอันนึงอีกอันนึงก็เออมันมีคอมเมนต์อยู่ที่ป้าเออแซวนะแซวลูกว่าลูกเราก็เป็นลูกผู้ชายนะอะไรอย่างเงี้ยเออผู้หญิง ผู้หญิงนั่งข้างหน้ายาชีทำไม โทรไปทานข้าวแล้วเนี่ย มาเยอะมาเยอะ <laughs> ยาชีโทรไปทานข้าวแล้ว นะเมื่อวานนี้เดี๋ยวพูดเด็กอันนึงก่อนที่เมื่อวานนี้ลูกป้านั่งหลังป้าก็บอกว่าเออแมนแมนนะลูกชายอะไรประมาณเนี้ยคือปกติคือเป็นปกติมากนะลูกแม่จะแซวลูกๆหรือว่าเรารู้สึกว่าเออลูกเราโอเคนะอะไรประมาณเนี้ยก็มีคอมเมนต์อย่างว่าผู้ชายเขาก็เป็นอย่างนี้กันทั่วโลกแหละเวลาผู้หญิงนั่งข้างหน้าผู้ชายก็นั่งข้างหลัง มันไม่ทุกคนหรอกมันไม่ทุกคนหรอก บางคนก็ถ้าหากจะเอาง่ายๆเลยนะถ้าหากว่าอย่างลุงพลป้าแตนเนี่ยนะลูกๆป้า เฮ้ยลูกลุงพลลูกลุงกับป้านี่ว่าเออ ผู้หญิงเนี่ยอย่างเช่นหมิวนาเดียอย่างเงี้ยอาจจะเฮ้ยนั่งข้างหลังให้ลูกลุงนั่งข้างหน้า นะถ้าหากว่าลูกป้าเป็นแนวแบบว่าเฮ้ยฉันเป็นลูกลุงพลป้าแตนนะเป็นแบบเออเจ้าของรถนะเจ้าของเอ่อนาเจ้าของอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ควรจะนั่งข้างหน้าเนี่ย มันก็เป็นไปได้ นะมันเป็นไปได้นะด้วยความเกรงใจด้วยความอะไรเนี่ยแล้วก็ด้วยความที่แบบเออ เจ้าของรถใช่ไหม เป็นไปได้หมดแต่เขานั่งข้างหลังตลอดนี่ไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะ ไม่ใช่ครั้งแรก นะ เขาชิวๆมากป้าก็ชม มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ อนาคตต่อไปเขาจะได้รู้ว่า เขาควรจะให้เกียรติผู้หญิง นี่คือสิ่งที่ป้ามองป้ามองก็มองอาจจะมองยาวนะต่อไปถ้าเขาโตโตมากขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นเด็กที่เป็นผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติผู้หญิง บางคนก็แบบเออ ทั่วโลกผู้ชายทั่วโลกอ่ะ มันไม่ทุกคนหรอกเชื่อสิไม่งั้นคงต้องไม่ต้องมีข่าวมีข่าวในทีวีเยอะแยะมากมาย ก็ว่ากันไปนะสำหรับเอ่อเรื่องนี้ อ่าแล้วก็ <laughs> คนบอกลงรูปลูกบ่อยๆอะไรพวกเนี้ยนะ เออเห่อลูกหรืออะไรลูกอะไรแบบเนี้ย คือคนคนพวกนี้เนี่ย ไม่รู้เม้นเพราะว่า เหลืออกเหลือใจหรือเปล่าที่แบบเฮ้ย ลูก ไอ้พวกนี้เนี่ย พ่อแม่มันเป็นคนไม่ดีเป็นคนชั่วในสายตาของสังคมหรือว่าคนทั่วโลกหรืออะไรก็ตามนะแต่ทำไมมัน เลี้ยงลูกออกมาลูกมันถึงได้ เอาใจใส่ในทุกๆอย่างขนาดนี้เป็นเด็กดีแบบนี้อะไรแบบนี้ เออ <laughs> ก็เลยแบบอยู่ไม่ค่อยสุขอะไรประมาณเนี้ย นะ คือไม่รู้จะบอกยังไงนะมันเป็นความป้าเหมือนป้าเหมือนที่ป้าบอกแหละมันเป็นความสุขส่วนตัวส่วนบุคคลส่วนครอบครัวนะ คือ เราเข้าใจแหละว่า หลายคนที่แบบเออมองอาจจะแบบอัดอั้นตันใจหรือแบบหมั่นไส้หมั่นเขี้ยวอะไรประมาณเนี้ยเออลูกเราทำไมไม่เป็นเหมือนลูกเขาบ้างว่าอะไรเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนต้องบ่นต้องอะไรต้องเออต้องดื้อต้องอะไรประมาณเนี้ย ก็ว่ากันไปทุกคนมันเป็นแต่ละครอบครัวเหมือนที่ป้าบอกกันแหละไม่เหมือนกันหรอกนะแต่ว่าเราก็ เอ่อ มองแบบนี้ดีกว่าว่า เฮ้ยเขาก็ สุดยอดเหมือนกันนะอะไรประมาณเนี้ย เจอปัญหาเยอะแยะมากมาย ถาโถมเข้ามา เขายังไม่ปล่อยให้ลูกเขาเนี่ยอยู่ตามบุญตามกรรมเขาไม่ปล่อยให้ลูกเขา เผชิญ กับเรื่องราวที่มันเลวร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ บางคนอาจจะมองว่าบางทีเกิดเรื่องเกิดปัญหาแบบนี้เราอาจจะปล่อยให้ลูกแบบไม่ค่อยสนไม่ได้สนใจลูกคือลูกอยากทำอะไรก็ทำอยากไปสัพเพเหระอะไรก็ไป นะแต่ว่าเราอ่ะไม่ใช่ไง เรายิ่งเจอเรื่องราวแบบนี้ สิ่งที่เราจะต้องปกป้องทนุถนอมก็คือหัวใจความรู้สึกของลูกๆเราเพราะนั้นเนี่ย ป้าเลี้ยงลูกมา ป้าอาจจะเป็นคนที่ลุงป้ากับลุงอาจจะเป็นคนที่แบบเออสังคมมองว่าเป็นคนที่แบบเฮ้ยโหดร้ายนะทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่กับเรา เราทำในสิ่งที่ตัวตนเราเป็นแบบนี้นะกับครอบครัว สิ่งที่เราทำคือรัก และก็ให้ความอบอุ่น กับลูก กับทุกคนในครอบครัวที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ มาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่เราให้คือความอบอุ่นความเข้าใจ แล้วก็ ข้อคิดต่างๆมากมายให้กับลูก แต่มันก็อยู่ที่ว่าบางคนก็อาจจะแบบ อาจจะสอนเหมือนเราก็ได้แต่ลูกอาจจะไม่ฟังหรือว่าอาจจะ ค้านๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ป้าก็ บอกตามตรงนะ ไม่ต้องหมั่นเคี้ยวหรืออิจฉาป้าหรืออะไรหรอก ป้าก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เลี้ยงลูกออกมาดีเหมือนกัน ตอนเนี้ยเขาก็อยู่แค่ประมาณเนี้ยนะแต่เขาโตขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเปลี่ยนไปอะไรยังไงนะแต่ว่าป้าก็ดีใจแล้วก็ มีความสุขที่เราได้บ่มเพาะสิ่งดีๆให้เขาใน ขั้นบันไดขั้นแรก นะ เต็มที่เต็มที่ ต่อไปเขาก็ จะนำไปใช้หรือไม่นำไปใช้อันนั้นก็เป็นอนาคตของเขาแต่เราอะ รู้สึกดีที่ลูกๆเรา นะ ให้ความสุขกับพ่อกับแม่แบบ ไม่เคยแบบว่าไม่รู้สิครอบครัวคนอื่นจะเป็นยังไงแต่ครอบครัวเราคือ support ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะ ก็ผ่านมาได้ แล้วก็ ความรักความเข้าใจในครอบครัว รับฟังซึ่งกันและกัน ผ่อนหนักให้เป็นเบามาอย่างนี้ตลอด สำหรับ ลูกๆป้านะ ถ้า คุณคิดว่าคุณเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่ มี ความเป็น คนดี คนที่มีความรู้ความสามารถ มองออกว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเนี่ยนะสำหรับ ตรงเนี้ยน่าจะไม่ต้องให้พูดเยอะ เพราะว่าสิ่งที่ลูกๆป้าทำ ก็ไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายจนคุณจะต้องมากันแน่กันแหนหรือบูลลี่หรือแซะอะไร นะคิดว่าการสนับสนุน ให้เด็กๆเยาวชนเนี่ย ทำแต่สิ่งที่ดี เหมือนเป็นการปลูก เอ่อ ความคิดที่ดีสิ่งที่ดี ตั้งแต่ยัง เล็ก จนวัยรุ่นไปถึงต้นโตเนี่ย ก็จะเป็นต้นไม้ต้นกล้าที่ดี ในสังคมต่อไปเนี่ยคุณควรสนับสนุนมากกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเองก็เป็นคนที่ดีมีประโยชน์ กับสังคมกับประเทศชาติ กับคนรอบข้าง นอกจากว่าคุณเองคิดว่าตัวเองเป็นคนไร้ค่าเป็นคนที่ ทุกคนมองข้ามเป็นคนที่ ทุกคน ไม่ให้เกียรติ หลายๆอย่าง คุณถึงมองสิ่งดีๆที่ เด็กๆเขาทำกันแล้วมองเป็น ความอิจฉาริษยาหรือมองเป็น การที่จะต้องมาทำลาย ไม่ให้เขาเจริญเติบโตเป็นต้นกล้า ที่ดี ในอนาคต ก็คิดเอา ก็คิดเอาวันนี้ก็สัพเพเหระไปโอ้โอ้คุยเพลินเลยยี่สิบนาที นะก็คิดเอาว่า ตัวคุณเองอ่ะ คุณเป็นคน ที่ดีในสังคมจริงหรือเปล่า ในการติติงหรือติเตียนคนอื่น กับ คนที่คุณกำลังติเตียนอยู่ เขากำลังทำสิ่งที่ไม่ดี ในสายตาคุณจนคุณจะต้องมา กัดมาเหวี่ยงมา เขาเรียกว่าทำลายความรู้สึก ทำลาย ขวัญกำลังใจ ของเด็กๆที่กำลังจะ ก้าวต่อไปในวันข้างหน้า เพื่อทำสิ่งดีๆต่อไปหรือคุณอยากให้เขาทำสิ่งไม่ดี ในสังคม คุณถึง ไม่เลิกไม่ปล่อยไม่วาง พยายามที่จะขัดขวาง ไม่ให้เขาเจริญเติบโต ก็ว่ากันไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ยาวๆไปเลย พูดคุยกันสัพเพเหระนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ